ไฟตกมั่ง ฝนตกมั่งไม่ลมแรง
วันนี้มันมืด แสงไม่ค่อยมี
นี่ นี่มันก็ปิดมาเลย
แสงไม่ค่อยมีไอ้เก็บ
สวัสดี
นี่ไม่ได้
ทักทายช่วงเย็นก่อนเข้างานมาดิ <laughs> โอ
เย็น้ไม่เย็นแล้วเนี่ย
ย เย็นแล้ววันมืดแล้วครับ
มืดแล้ว ผมกว่า
เนี่ย
เขาทำลูกเนินแล้ว
รถจอดเลย ลุงเนินวะ
อืม
อ๋อ
อันนี้มาเฝ้าลูกเนิน
ต้องเฝ้าแล้วแรกๆคนยังไม่รู้
เพราะว่ายังไม่คนยังไม่รู้ไงกลัวเกิดอุบัติเหตุ
โมไซค์มาปุ๊บเต็มแม็กปุ๊บปัวเลยทีนี้เรียบร้อย เวลาใส่ลูกเนินเนี่ยมันลดอุบัติเหตุเยอะนะ
ใช่
เพราะว่ารถมันชะลอ ไอ้ก่อนนั้นน่ะเนี่ยอยู่แถวเราโอ้โหทุกวันเลย ตั้งแต่เขาทำมามันก็เออดี
น้อยลงหน่อย
น้อยลงคือ
แต่ก็ยังมีบ้างปะปลาย
ยังมีแต่ว่ามันน้อย มันไม่ใช่แบบทุกวันเต้งตุงเต้งตุง
แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหแทบทุกอาทิตย์
อ่า คือแบบอันนี้มันไม่ชะลออะไรเลยมาว่าเต็มแม็กอันนี้ก็ข้ามไป อะไรวะ กำลังถ่ายทอดสดโทรมาทำไมเนาะ